ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลสุดปัง และวันแห่งเกียรติยศของนักธุรกิจนักบริหารเจ้าของแบรนด์ และศิลปินคนบันเทิงสำหรับงาน The Viral Hits Thailand Spotlight Awards สองพันยี่สิบห้า ที่จัดโดยสำนักข่าว The Viral Hits ภายใต้บริษัท Bestie World Entertainment Co Ltd เพื่อเชิดชูเกียรติเหล่าผู้สร้างสรรค์ธุรกิจแบรนด์สินค้า และเพื่อเป็นแรงผลักดัน ให้ก้าวพัฒนาต่อไปด้วยคุณภาพที่ดี โดยมีแพทย์จีนสิริพรเฟื่องจิต นักธุรกิจสาวมากความสามารถ ที่คอยช่วยสังคมในหลาย ๆ ด้าน ทั้งในเรื่องของการแพทย์ สาธารณสุข การศึกษา ถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวในสาขาจิตอาสาช่วยเหลือสังคมยอดเยี่ยม
สวัสดีค่ะ แพทย์จีนสิริพรเฟื่องจิตนะคะ ปัจจุบันนะคะก็ทำทางเป็นอาชีพแพทย์จีน แล้วก็เป็นทาง ซี อี โอ นะคะ ของบริษัทตั้งพัฒนาสุขค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มารับรางวัลนะคะ สาขาเกี่ยวกับสังคมนะคะ เพราะว่าคุณหมอค่ะได้ทำโปรเจกต์นะคะ เกี่ยวกับหนึ่งผู้ให้เท่ากับหลายรอยยิ้มค่ะ ช่วยเหลือทั้งผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้ยากไร้ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าหมอโตมาในหมู่บ้านชนบทเนาะ แล้วก็เห็นผู้ป่วยค่อนข้างเยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายพวกของสิ้นเปลืองอะค่ะ ค่อนข้างราคาสูง แล้วหมอก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราเติบโตขึ้นอะไรที่เราช่วยเหลือสังคมได้เราก็อยากทำและของเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นของจำเป็นและผู้ป่วยขาดแคลนค่ะ ต้องบอกบอกว่ามันเป็นความอิ่มสุขแล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยแบบรอยยิ้มมากๆเลย เราต้องบอกว่าการที่เราได้ให้รอยยิ้มแบ่งปันความสุขเล็กๆ ถึงมันไม่ได้มาก แต่มันคือโลกอันกว้างใหญ่ของพวกเขาเลยแหละค่ะ ต้องบอกว่าตามหมู่บ้านชนบทตามภูเขาต่างๆ พื้นที่ยากไร้อย่างเงี้ยค่ะ อาทิเช่น ตามเขาแถวบ้านไร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่ทุนทรัพย์ไม่ค่อยมีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามหมู่บ้านข้างนอกๆ ไม่ว่าจะเป็นแถบชัยนาท อุทัย นครสวรรค์ กำแพงเพชร อยุธยา หรือผู้แบบว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมณปัจจุบันนี้ที่กำลังแบบเผชิญน้ำกำลังเยอะเลย ก็จะมีในส่วนของประชาชนที่ติดต่อเข้ามาด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของภาครัฐค่ะ เพราะว่าหมอทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเนาะ ในการออกไปช่วยเหลือชาวบ้าน เพราะว่ากระจายไปในหลายภาคส่วนรวมถึงผู้ว่าต่างๆ รวมถึงในอำเภอด้วยค่ะ ต้องบอกบอกว่าก็กระแสตอบรับคนก็อยากให้เราไปช่วยในหลายๆจุดเนาะ แต่ว่าเราก็แบบว่าเต็มที่ในกับทุกๆพื้นที่อะไรที่เราทำได้ หรือว่าไหนพื้นที่เดือดร้อนสุดเราก็รีบเร่ง แล้วก็ตรงไหนเราทำได้มาก เราก็ช่วยอย่างเต็มที่ ตรงไหนเราทำได้น้อยเราก็มีแผนในอนาคตให้เขาด้วย ของ ซี เอส อาร์ ค่ะ คือเราก็จะมีการจัดแบ่งส่วนว่าในแต่ละเดือนเราก็จะมี หนึ่งถึงสอง ครั้ง ในหนึ่งปีเราแบ่งออกเป็นกี่ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็กระจายแต่ละพื้นที่ไป หรือในภาคบางส่วนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน เราก็มีส่วนในงานของลูกน้องเป็นคนดูแลช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ ก็มีธุรกิจอาหารเสริมนะคะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์เออใหม่ๆในปีหน้าก็ยังมีหลายโครงการค่ะที่กำลังจะทำนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ดูแลผิวพรรณรวมไปถึงเกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็ภายในค่ะเออในส่วนของคนเดือดร้อนนะคะ ทางเราก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีกำลังใจในทุกๆวัน แล้วก็สู้ต่อไปอย่าไปคิดท้อหรือรู้สึกเศร้าหมองกับสิ่งที่เจออยู่ เพราะเชื่อว่าเราต้องเกิดสิ่งใหม่ๆดีขึ้นในทุกๆนาทีหลังจากที่เราผ่านความเศร้าไปค่ะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจอยากออกมาทำอะไรแบบนี้ ขอให้มีคุณมีกำลังกายกำลังใจที่ดี ก็ออกมาทำได้แล้วค่ะ ขอให้มีจิตใจที่อยากทำก็พออ๋อการทำของคุณหมอจะมีทางผ่านช่องทาง TikTok นะคะ ที่เขียนว่า Sjbrand ค่ะ แล้วก็มีทางช่องทาง Facebook นะคะ ชื่อสิริพร เอ็ม พี ค่ะ